อุ้ยลืมกระตามมาเอาไว้นี่ก่อน เออเอาไปน้ำดีกว่า
ลาฝนตกคอยเดือนสาม คอย ฝนตกรินเป็นฝอยผิวย้อยย้อยคอยเดือนสี่
นี่ขอบคุณค่ะ
ดอกกระเจียวลืมจุมจีพ้นปีลีขึ้นเบื้องฟ้ายามเดือนห้าตั้งท่าบาน
เออเฮ้ยผู้ใดสิเฮ็ดบุญเส้นนะค่ะเด้อ
ลาคิดถึงเด้
ว่า
คิดถึงสาวผู้นั้นที่เคยฮักจกกิ้งเจียว
ครับ
เคยเรื่นห่วมทางเดียวปากกระเจียว แต่ข้าว
แล้วแต่จิตศรัทธาค่ะสิบบาทยี่สิบบาทได้หมดเลยนะคะ
เอามายืนกลางแม่เอออยู่อยู่อยู่หน้าลำโพงไมุ่ได้มันเสียหอนเออมาอยู่นี่เออ
สาธ อ่า สาธุเอ้ย สาธุนะคะทำบุญได้ค่ะ สาธุอีหลาโอ้คำคูณลำรวย
ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสามคอยย้อยคำดอกม่วง
วันโดเต็มเต็มเลย ขอบคุณค่ะ
เกิดคอ
จ้า
ดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปี
สาธุนะคะสาธุ
ก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกัน
นะคะแล้วแต่จิตศรัทธาค่ะค่ะ
ฝนโปรยปีนั้น อยู่ที่หัวนาดอน
สาธุ
ดอกกระเจียวและเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ้ปน
โอ
เอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกั
สาธุค่ะเอาไปละ
บ ปน
สาธุสาธุเออตั้งใจอธิษฐานเราได้ล่ะเด้อ เรียนหนังสือเก่งๆเอาท้ายลูก
หนีไปหมุนเป็นแมงกินุนอยู่ใส่แล้วเราอุ่นหนีไปหมุนเป็นแมงกินุนอยู่ใส่ลาเราอุ่นเหลือแม่คุณมีบุญสมอยู่มีสู่ผู้ด้วย
แม่ขอบคุณค่ะ
ยามมนสวยบ่ยอมอวยมาหาเริ่มหัวหน้าบ่ที่เฮาเคยเกี่ยว
พี่ลองร้องมาเลยค่ะ
ดอกกระเจียวมาเลี้ยวหาเจ้าสีแดงสีขาวก็ค่อยเจ้ามาเกี่ยวยามฝนเที่ยวกระเจียวสมยินก็ค่อยเจ้าอยู่นา
พวกก็อยู่ไกลใช่ไหม
ลาทินดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวเปลี่ยวขึ้นบ้าน เอา ลืมแล้วบ่ ว่าหน้าป่าเคยพักเตาดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝาก
สาธุ สาธุ ไง เอาให้ใส่พ่อแม่ให้เอา
ยาม แรง
สาธุสาธุสาธุ เออได้ได้คือกันล่ะ
ไปท่าแป้งทุกเต็งสุผม เลยประกมมาซองไปท้าแป้งตั้งแต่
คือหัว
เลยประกมมาซองเอาทำนองลงแม่แล้วเอิ้งสู่เก่าลังเอาใจตั้งนะคิดต่อล้อหายยามใจให้นั่นคือโบต้องมาจูบเรือเงาจากนอนกินกระป๋องกันหอยตดน้อยเยยรอท่า เด่นดังแล้วลืมทางที่เคยเที่ยวโอ้ไม่ดอกกระเจียวลืมท้องนาเราแล้วหรือไร ฝนตกรินย้อน
คนบ้านเฮา
คอยน้ำตาลินไหลเจ้าเจ้าอยู่จังใด
สาธุเด้อ
จดหมายบ่มา เนี่ย ไปแว่จะใส่นอน้องไปแว่จะใส่นอน้องไอ้มาเบิ้งน้องคือเก่าบ่ดอกกระเจียวปนเที่ยวลัดเจ้าซุ่มเศร้าอยู่ผู้เดียวได้ดอกกระเจียวเลี้ยวหาบุญเป็นโคง ป่านนี้ชมตรู อยู่ใส่ เออน้อง ครับ ผ่านไป ครับผม อ่ะยายสอนอยู่ใส่
โอ้ยเขาตีรอบนอกอยู่ตัวตีรอบแรกรถ
โอ้ตีรอบนอก
เออ
เอาเพลงซาซาจะเพลงมีบ่เนาะ
ว่านฟ้าค่ะว่านฟ้า
มีบ่เนาะไอ้ได้เลี้ยงไว้บ่
เออบ่มีเอาเอาในคอมก็ได้
ครับ
เออ วอนฟ้าของปอยฝ้ายค่ะเปิดในคอมเลย เออมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ร่วมทำบุญกันได้ค่ะสิบบาทยี่สิบบาทไม่ว่ากันนะคะแบงค์พันเรามีทอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้บุญหลายๆครับสาธุสาธุ
เดี๋ยวก็ได้ครับพี่น้อง
วอนฟ้าให้พี่น้องมีความสุขมากๆวันมาฆบูชา
สาธุ
ขอบคุณบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ เธอกับฉันเคยชี้เคยเคียงไกล
อย่าจับน้องกูมีอารมณ์
เคยบอกฉัน ว่ารักที่เคยท้า
ไปเลย
เคยยิ้มเคยหัวเราะด้วยกันทุกอย่าง สิ่งดีงาม
ชาวญี่ปุ่นก็ทำบุญ
ที่เรามีร่วมกัน มาวันนี้เธอบอกฉัน
สาธุนะ
จะแยกจาก ด้วยเธอนั้นไม่พอใจ ที่ฉันเป็น
นั่นใจว่าได้ซ้ำมัน
และวันนี้ในหัวใจ สุดเดิมขึ้น
บ้านเดียวกันก็เฮา
สิ่งเธอเห็น ฉันเป็นเพียงตัวตลก วอนฟ้า จะบอกเธอให้ที ว่าฉันนี้เสียน้ำตา ไปอา
สาธุ
บอกว่าฉัน รักเธออย่างแน่นอน
เอาถ่ายรูปไหมลูก
อย่าตัดรอนฟ้าเออช่วยฉันที บอกฉันทีฟ้าเอ้ยฉันช้ำอก
ได้ปะได้
ที่ฉันเป็นตัวตลกผิดหรือไร
ไม่ผิดหรอก
เหตุไฉนจะให้ความสุขผู้คนมากมาย แต่ทำไม ฉันเองต้องเสียน้ำตา
หนาคือกันเลย หนาคือกันเนาะ
ขอบคุณครับ
จ้าโอมาเลิกค่ะ
สาธุ
ทำบุญทำบุญใส่บาตรวันนี้เซลฟี่ฟรี
จ้า เอายายสอนซอยนะยาย สัญญาณไม่อยู่ไกล
ขอบคุณค่ะ กระสันกระสันผู้รองมองนี้นะ
จ้า
วอนฟ้า ช่วยบอกเธอให้ที ว่าฉันนี้เสียน้ำตาด้วยอาวรณ์ บอกว่าฉันรักเธออย่างแน่นอน อย่าตัดรอนฟ้าเอ๋ยช่วยฉันที บอกฉันทีฟ้าเอ๋ยฉันช้ำ ที่ฉันเป็นตัวตลก หรือไร เหตุไฉนฉันให้ความสุขผู้คนมากมาย ยิ้มหวานยิ้มหวานแต่ ฉันเองต้องเสียน้ำตา วอนฟ้า โปรดช่วยฉันที ตกอย่างไฟ นี้ รักเธอ รักเธออย่าทิ้งกัน
สาธุ สุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญซึ่งนำความสุขมาให้
สาธุ
อืม
ไปแหละ ไปต่อ
จ้า
ต่อไปเราก็จะทำการ นำตังทั้งหมดนี้
ครับ
นะครับมอบให้แก่วัดคลองเตยใน
เดี๋ยวจะให้คณะกรรมการรวมแล้วก็ประกาศยอดให้พี่น้องฟัง